สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มต้นฟ้าใหม่ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขรวยๆตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เดือนมกราคมดาวหลายดวงนั้นโคจรมารวมกลุ่มกัน มาคานอำนาจส่งกำลังถึงกันและกัน ในแต่ละลัคนาราศีจะมีความหมายเป็นอย่างไรบ้างจะบวกจะลบจะร้ายจะดีอย่างไร ติดตามกันได้ในคำทำนายประจำเดือนมกราคมครับ ท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาผูกลัคนาส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี มาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอที่ได้เตรียมเอาไว้ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ครูยอพยากรณ์ ดาวเล่าชีวิต และก็ทีมงานทุกๆท่าน ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะครับ ดาวพระเสาร์ที่ตอนช่วงธันวาที่โคจรย้ายเรือนเข้ามาทับลัคนาช่วงแรกๆนะ เจ้าเรือนเราเนี่ยนะครับ เดินมน พอเดินมนเนี่ยนะครับ ทำให้มีผลว่าโอ้โหงานเข้ามาเหนื่อยหนักนะครับ มามึนๆเลย มาตีเรามึนเลยนะครับ งานเนี่ย หลายๆคนก็เลยรู้สึกว่ายังจับทางไม่ถูก ยังมองแนวไม่ออก ยังจะดำเนินต่อไปในปีหกสี่อย่างไร แต่พอเดือนมกราคม ดาวพระเสาร์ที่เคยเดินในลักษณะมนเนี่ยนะครับ กลับกลายเป็นว่าเดินดีแล้ว นะ เริ่มเดินเข้าทิศเข้าทางเข้ารูปเข้ารอย เลยเป็นผลส่ง ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรหลายๆคนเนี่ยนะครับ เริ่มที่จะมีความเสถียร มีความมั่นคง มีความเจริญดีขึ้นเรื่อยๆนะ ตั้งแต่เดือนมกราคมนี้เป็นต้นไป แต่อย่างไรก็ดีเนี่ย ดาวพระพฤหัสที่มาจากภพวินาศนะ ที่มาจากภพสหัชชะของดวงชะตาในเดือนมกราคม ยังคงทับลักร่วมเรือนกันกับดาวพระเสาร์อยู่ ก็เลยมองว่านะ ก็เลยมองว่า ถ้ามีเพื่อนนะครับ หรือพี่น้องแดนไกลที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานโคจรกลับเข้ามาหากันอยู่ ยังคงนำเรื่องราวอึดอัดใจกลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีมังกรหลายๆคนหลายๆท่านอยู่นะครับ หรือว่า สภาพแวดล้อมของคนที่ทำงานในทีมเราเนี่ยแหละนะครับ ยัง ไม่เข้ารูปเข้ารอย ยังมีแบบโอกาสที่จะขัดแย้งกันอยู่ในเรื่องของแนวคิดในเรื่องของปัญญาที่ต่างฝ่ายสมมุติเข้าไปประชุมกันเนี่ยต่างฝ่ายต่างนำเสนอเรื่องราวต่างๆเข้ามา มันยังไม่ค่อยลงเอยนัก ยังไม่ค่อยลงตัวเต็มที่เต็มกำลังมากนัก แต่ไม่ต้องกังวลไปอย่างที่บอกไปตอนแรกพระเสาร์เลยนะครับ โคจรเข้ามาแล้ว เดินดีแล้วนะ เดินดีแล้ว ก็ใช้ความอดทน ใช้ความมุ่งมั่นของตัวเรานั่นแหละนะครับ ใช้ความเด็ดเดี่ยวก็ได้นะครับ ในแนวความคิดที่ คิดมาดีแล้ววางแผนมาดีแล้วนั่นแหละนะครับเข้าสู้ไปเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสำเร็จได้ด้วยตัวเราเอง และในเดือนมกราคมนี้นะ ดาวหลายๆดวงเนี่ยโคจรเข้ามาร่วมเรือนกันถึงลัคนาตัวเราเลยนะครับถึงลัคนาตัวเราเลยก็คือมีดาวอะไรบ้างมีดาวพระพุธ พุธเนี่ยนะครับก็มาจากอริสุภะนะครับก็อย่างที่บอกไปไงครับพอลักษณะดาวแบบนี้เหมือนพระรหัสเข้ามาสภาพแวดล้อมในองค์กรก็มีความตึงเครียดมีความขัดแย้งกันพุธมาจากอริก็คือนำปัญหาต่างๆสุภะก็คือนำความคิดต่างๆเข้ามาให้คิดเข้ามาให้เครียดหน่อยเข้าประชุมผมมีแต่เรื่องคิดเครียดทั้งนั้นนะครับจะหาข้อตกลงอะไรต่างๆนานาเนี่ยให้มันเกิดขึ้นกับตัวเราแต่กลับกลายเป็นว่าโอ้ก็ ประชุมกันไปคุยกันไปสุดท้ายนำเรื่องปีที่แล้วนะนำเรื่องเก่ามาเสนอกันไปเอาข้อเก่านั่นแหละนะครับนำเสนออะไรใหม่ๆก็ยังอาจจะไม่ได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยนักนะครับแต่ถ้าเป็นงานที่งานค้างนะงานค้างที่เคยนำเสนอไปแล้วแล้วต้องการให้ผลสำเร็จอย่างที่ใจเราต้องการอันนี้จะกลับกลายเป็นข้อดีนะครับคือถ้างานโปรเจกต์ใหม่งานใหม่แบบยังไม่ได้ เต็มที่เต็มกำลังอย่างที่เราคาดหวังหรอกแต่ถ้าเป็นโปรเจกต์เก่าเรื่องเก่าๆนะครับกลับกลายเป็นมีข้อดีเข้ามาอย่างนั้นนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเราจึงจะต้องระมัดระวังว่าถ้าไปประชุมกันระวังความขัดแย้งการโต้แย้งอย่างนั้นเราต้องระงับใจเราหน่อยนะครับระงับใจเรานิดหนึ่งว่าอย่าให้มีอารมณ์เข้าไปเกิดขึ้นไม่งั้นเดี๋ยว วงวงแตกนะวงแตกเพราะเดี๋ยวพอพ้นเดือนนี้ไปหลายๆอย่างมันก็เริ่มเบาตัวลงแต่ในเดือนมกราคมเนี่ยทั้งอริทั้งมรณะนะโคจรมาร่วมเรือนกันถึงตัวเราเลยนะครับทำให้ว่าบางทีทำงานหนักจนเกินไปมีโอกาสเจ็บป่วยหรือไปเที่ยวกลับมานะครับมีโอกาสเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ต้องรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าปัญหามันเข้ามาหาเราไงเรื่องความเจ็บป่วยเรื่องข่าวข่าว ที่ไม่ค่อยโอเคโคจรเข้ามาหาเราเราเป็นฝ่ายตั้งรับพอเราเป็นฝ่ายตั้งรับเราก็แค่ตั้งสติรับเฉยๆอันไหนมันไม่เกี่ยวกับเราเราก็อย่าไปยุ่งมากนะครับแต่มันมีเรื่องเข้ามาแหละแล้วก็ปล่อยผ่านวางเฉยปล่อยผ่านวางเฉยนะเป็นไปในอารมณ์ในลักษณะแบบนี้พอพ้นเดือนนี้ไปหลายๆอย่างมันก็จะเบาขึ้นดีขึ้นนะแต่ถามว่า กลุ่มดาวที่เขาเข้ามารวมกันในลักษณะแบบเนี้ยเขาเรียกว่ามันมาคานอำนาจกันมันมาส่งพลังทั้งบวกทั้งลบปนกันไปหมดเลยนะเรื่องราวต่างๆหนัก หรือเบามันก็จะกลายเป็นกลางๆไปถ้าเราวางเฉยเข้าไปอีกมันก็ทำให้ไม่ค่อยรู้สึกอะไรไม่ค่อยมีผลอะไรสักเท่าไหร่เท่านั้นเอง การเงินเนี่ยนะครับเวลาอยากจะได้นู่นได้นี่ได้ของใหม่ยังเป็นลักษณะแบบนี้อยู่มีของใหม่เข้ามาซื้อของขวัญให้คู่ซื้ออ่าอะไรนะของเข้ามามาเป็นแบบเป็นของที่เราคิดว่ามันจำเป็นอ่ะว่าต้องใช้มันทุกวันช่วงแรกๆก็ใช้ทุกวันแหละแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ <laughs> ไม่ได้ใช้เหมือนเดิมนะครับจะเป็นอารมณ์แบบนี้เป็นการจ่ายเป็นรายจ่ายในลักษณะอารมณ์แบบนี้ไปนะครับแต่เดี๋ยวก็ หาเข้ามาได้แหละนะครับเพราะดูดาวหลายๆดวงโคจรเข้ามาร่วมเดือนแบบนี้นะเดี๋ยวก็หาเงินมาใหม่เข้ามาได้ไม่ต้องกังวลไปเพราะว่าการการเงินก็ไม่ได้ถือว่าเสียหายดังที่เคยผ่านมานะเพราะดาวที่เคยโยกใส่ มีผลกระทบแรงๆเนี่ยในเรื่องของการเงินทำให้มีรายจ่ายไหลออกไหลออกไหลออกเนี่ยนะ พอเดือนมกราคมเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วการเงินเริ่มดีขึ้นเริ่มฟื้นตัวเริ่มเก็บอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมกราคมจึงเป็นเดือนแห่งการตั้งต้น นะตั้งต้นที่จะวางรากฐานวางแผนชีวิตสร้างความมั่นคงในครอบครัวอะไรอารมณ์ในลักษณะแบบนี้ ใครที่คิดอยากจะมีบ้านนะครับ พองานมันเข้ามาเยอะเดี๋ยวเงินมันก็ตามมาถูกไหมเราก็เลยมองวางแผนเอออยากได้บ้านและอยากได้รถและอยากเปลี่ยนบ้านอยากเปลี่ยนรถอันนี้ก็คำนวณรายได้ของตัวเราระยะยาวไปก่อนนะว่า ผลประกอบการของเศรษฐกิจของบริษัทเราเนี่ยมันเป็นอย่างไร พอปีหกสี่เนี่ยผมมองว่ายังคงมีผลกระทบในภาวะภายนอกเข้ามาอยู่นะ ถ้าผลประกอบการในช่วงวิกฤตต่างๆที่ผ่านมาช่วงโควิดอะไรของเราเนี่ยนะครับมังกร เขาก็ดีแสดงว่าเดี๋ยวปีหกสี่จะดีตามนั้นไปนะยังคงเป็นไปในอารมณ์แบบนี้อยู่นะครับ กลุ่มบริษัทอาหารกลุ่มบริษัทการตลาดการอะไรอ่ะ ประกันชีวิตนะครับยังคงเดินหน้าได้ดีอยู่นะคนเดินหน้าได้อยู่ในเดือนมกรานี้ด้วยนะเพราะเป็นช่วงจังหวะเข้าที่เข้าทางเข้าฝากของ ตัวลัคนาราศีมังกรเพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าไม่ได้เสียหายจากดาวพระเสาร์นะเพราะพระเสาร์เริ่มเดินดีแล้วอย่างที่กล่าวไป ทีนี้พอปลายเดือน ปลายเดือนเห็นว่าผู้ที่แข็งแกร่งผู้ที่อดทนมาตั้งแต่ธันวาคม พอเข้ามาสู่มกรายังคงอดทนและแข็งแกร่งอยู่ปลายเดือนจะเห็นผลสำเร็จดีเกิดขึ้น นะบางทีเขาเรียกว่าหวังโบนัสนะข่าวข่าวโบนัสเขาเริ่มมีกลิ่นอายเข้ามาแล้วว่าจะได้มากกว่าครั้งเก่าก่อนนะครับมีอารมณ์แบบนี้ขึ้นมาหรือว่าเวลาจะทำอะไรแล้วให้ประสบความสำเร็จก็มีตัวช่วยมาให้มัน ได้รับผลดีอย่างที่เราคาดหวังเราต้องการเอาไว้นะครับมีตัวช่วยเข้ามาสร้างความสมดุล สร้างพลังงานบวกอะไรนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีไป ด้านความรักก็เช่นเดียวกัน นะแต่ความรักอาจจะทายส่วนนิดนึงนะความรักเนี่ยนะต้อง เหมือนว่าเราเครียดเยอะเราทำงานหนักมาพอผ่านพ้นปีหกสามมาแล้วอารมณ์หนักๆมันก็ยังติดลงมาอยู่ไงเรื่องความรักความสัมพันธ์ช่วงต้นเดือนจนถึงเกือบเกือบปลายเดือนเลยเนี่ยนะ ยังมองว่า ยังขุ่นมัวหน่อยนะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่ครองแล้วเนี่ย จะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยากไปก็ไปอารมณ์แบบนี้แต่พอไปจริงก็เหงา นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดือนนี้จึงต้องเป็นเดือนรักษาสภาพอารมณ์รักษากายวาจาใจนิดนึงอย่าไปข่มคู่เขานะครับเพราะบางทีเนี่ย เขาอาจจะไม่อยาก ทนเหมือนกันนะนะมันเป็นอารมณ์ช่วงชั่ววูบนะครับที่มันจะเกิดขึ้นแต่พอเข้าไปสู่ปลายเดือนไปก่อน หลายๆอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นเริ่มกลับมาสมหวังเราความรักเริ่มสดชื่นเริ่มมา ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วกันนะครับ จะเป็นในอารมณ์แบบนี้แต่เรื่องของ งองแงงงองแงงอะไรแบบนี้นะในเรื่องของความคิดที่ ไม่ตรงกันบางที ทำงานด้วยกันแล้วขัดแย้งกันเองเนี่ยคู่ยิ่งคู่ที่ทำงานด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะขัดแย้งกันทะเลาะกันได้นะครับในเดือนมกราคมนี้อันนี้ก็ต้องเตือนเอาไว้นะครับให้ระมัดระวังหน่อยคนโสดมีเกณฑ์ดีนะครับมีเกณฑ์ดีที่อาจจะมีคนมาแอบรักแอบชอบเราเกิดขึ้นนะ แต่ถ้าหน้าเราไม่เบี้ยวไม่บูดนะครับเพราะเนื่องจากเรามุ่งมั่นทางการงานเยอะไปเนี่ยก็มีโอกาสสมหวังได้นะครับมีโอกาสสมหวังได้ การให้อภัยคนเป็นบุญกุศลใหญ่ เราอย่าไปจองกรรมจองเวรกับใครส่วนเขาจะสำนึกกลับตัวกลับใจได้หรือไม่ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของกรรม หลวงพ่อจรัญได้กล่าวเอาไว้ครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษา ให้กับทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองประสบแต่ความสำเร็จและความสุขทั้งการเงินการงานและความรักตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เลยครับ